วันนี้เอวามีของมาเซอร์ไพรส์เอิร์นค่ะ เพราะว่าช่อง Earn Together ถึง Milestone 40,000 Subscriber แล้ว ดีใจกับเอิร์นด้วยมากๆ เพราะฉะนั้นมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์เอิร์นนี่เลย Pocky Happiness Flavor รสชาติแห่งความสุข ไปหาเอิร์นกัน ดีใจด้วยนะเอิร์นไม่รู้สิ
เสียงดัง
ดีใจด้วยสำหรับ 40,000 subscriber on YouTube จะแสนแล้วนะคะ ก็คือจะครึ่งทางแล้วดีใจกับเอิร์นมากๆจริงๆ
แค่แล้ว
และฉันมีของขวัญ
มันมีอะไรให้ฉันอะ เฮ้ยเธอรู้ใจฉันมาก
ไม่มีคนรู้นะเอิร์นชอบกินป๊อกกี้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อยู่โรงเรียน
ชอบกินมาก
ตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาลก็คือกินป๊อกกี้ตลอด แต่หลายคนจะไม่รู้เวลาพี่เลี้ยงมารับก็ต้องเอาป๊อกกี้มาตลอด
ใช่
และอันนี้ไม่ใช่ป๊อกกี้ธรรมดานะเอิร์นนี่คือป๊อกกี้ Happiness Flavor Limited Edition รสชาติแห่งความสุข
เป็น limited edition อร่อยมาก
อร่อยมากรสชาติกลมกล่อมมาก
ขอบคุณนะเอวาเอิญแอบกระซิบบอกเลยว่าความ limited นี้เนี่ยต้องรีบไปลองแล้วรีบชวนเพื่อนๆมาแชร์ความสุขด้วยกันนะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคน เปิดกล่องความสนุกแชร์ความสุขกับ Pocky Happiness Limited Edition
เดี๋ยวเอิญกับเอวาขอไปเปิดกล่องแชร์ความสุขกันก่อนนะทุกคนบ๊ายบายเฮ้ยของฉัน